ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้น อันค่าวหงส์หินเปิ้นมีตั้ง 300-400 ปี๋มาแล้วนะครับ หันก่อ มันเป๋นค่าวจาวบ้านแล้วก็ประมาณ 250 ปี๋ลงมาเนี่ย มันจะมีฉบับของลำปางนะครับ นึ่งฉบับนะครับ แล้วก็ฉบับของเจียงใหม่แถมนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็ตี้ปะมาใหม่นี่ก็คือเปิ้น <laughs> คัดลอกมาเมื่อปี๋ 2468 นะครับ หันก่อ เปิ้นมาลงปั๊บสา อันฉบับนั้นได้อ่านมันหมดไปแล้วนะครับ หมดไปตั้งแต่บท 11 แล้วนะครับ หันก่อ ก็เลยต้องเอา จ๋ำเอาของอัน <laughs> ของลำปางมาอ่านกั๋นต่อนะครับ สิกขากั๋นต่อนะครับ อันสิกขาอันของลำปางนี่เปิ้น อันคุณณัฐนนท์เปิ้นคัดลอกมาจากปั๊บสาแถมกำนะครับ หันก่อ ครับ ลอกมาจากปั๊บสาก็เฮาลองไปก่อนนะครับ ครับ อันเดิมทีแล้วก็เรื่องราวมันมาเถิงนี่แล้วกั๋นมา ลวดเลยโศกเศร้า พญาปลา พญาปลาได้ยินอันเรื่องราวของอัน <laughs> ของแม่ อันแม่ตั๋วเก่านะ อันว่าอันคนตี้อัน <laughs> เอาแม่มานะ มันบ่ใจ้หกองค์นี่นะ <laughs> มันมีแถมกุมารนึ่ง กุมารนะ บ่ฮู้ไปไหน ลวดเลย พญาปลา ลวดเลยโศกเศร้ากลับมาปันนั่งนัก ลุกมาผลับประเลดลุกมาแล้วมาหาลูกน้องอะเนาะ <laughs> เอาละ วันนี้เฮาต่อนะครับ วันนี้เฮาต่อนะครับ ให้พวกเสนาจัดแจ๋งเฮ่งฮัด เอาใหญ่หน่อยเนาะ จัดแจ๋งเฮ่งฮัด ตี้จักม่วน ตี้จักม่วนเล่น ม่วนเล่น ดูงานนะครับ ดูงาน หันก่อ วางแผนไว้จัดอย่างใดนะ ดูงานนะ ตี้อัน <laughs> มางานสมโภชนะ โอเคนะครับ หื้อได้ล้อมตับ <laughs> ล้อมกั๋นหมด ตี้ในสัณฐาน <laughs> ล้อมกั๋นหมดนะ ตี้งานนั่นนะ พวกดูงาน เมื่อจักออกเข้า เข้าออกมา หันก่อ ล้อมหมด หื้อจัดก๋านนั้น ตางเข้าตางออก หื้อมีจ้อง หื้อมีจ้องนะ <laughs> จ้อง เอาละ หน้าต่อไปนะครับ โทษทีนะครับ หื้อมีจ้องเดียว อย่าหื้อต้องเต้า หลายตำบล ปั่นยับนะครับ มันความจริงมันจะต้องยับ หันก่อ ยับ มันต้องใส่ไม้ขอจ๊าง อันนี้มันเป๋นอักษรกลางนะครับ ถ้าเขียนแค่นี้มันยับนะครับ มันยับ <laughs> อันยับนะครับ อันยับ ปั่นยับนะครับ ปั่นยับ หื้อแป๋งพลับพลา หื้อแป๋งพลับพลา มาดากอยฮับนะครับ มา เกิดผ่อผู้คน <laughs> เกิดผ่อผู้คน วางแผนนะครับ คนมา สะเพาะตี้นั้น อย่าหื้อห่างต๋า ตี้มอละคา ตี้มอละคา คนเดิน คนเดินออกเข้า คนเดินออกเข้านะครับ อามาตย์หัสสา อามาตย์หัสสา ฮับอาชญา ฮับอาชญา ฮับอาชญาเจ้านะครับ ฮีบลงมาเฮ่งฮัด <laughs> อามาตย์ก็ลงมา ลงมาสั่งลูกน้องต่อนะครับเนาะ ต๋ามอาชญา บ่หื้อแผกปัด จักนะครับ จักเฮ่ง เฮ่ง เนี่ยมันเฮ่งตำงาน เฮ่งตำงานกั๋นเสร็จเมี้ยน เนี่ยมัน อันนี้มัน อันนี้เดี๋ยวนะ แผกปัดนะครับ หันก่อ แผกปัด มันลงปัดแล้วนะครับ มันจะลงอัดอัดนะ <laughs> อันแผกปัด เนี่ยมันจะต้องลง อันนี้มันแผกปัดแล้วนะ มันเป๋นอันบาทตี้ 3 วรรคตี้ 2 อันนี้เป๋นวรรคตี้ 3 นะ หันก่อ วรรคตี้ 3 บาทอัน เป๋นบาทตี้ 1 นะ บาทตี้ 1 นะครับ วรรค 2 นะ วรรค 2 มันลงปัดนะ ลงปัด ลงเสียงตรีนะ บ่หื้อแผกปัดนะ มันปัด หันก่อ เสียงตรีนะครับ อันวรรคตี้ 2 นะ วรรคตี้ 3 จะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษ โทเมือง หันก่อ จักเฮ่ง ตำงานนะ ลงแล้วตำงาน หันก่อ มันหายไปตั๋วนะครับ ผมก็เลยเติมหื้อเปิ้นนะครับ <laughs> จักเฮ้งได้ตำงานนะครับ ตำงาน โอเคนะครับ เอาละ อันนี้เป๋นอันวรรคตี้ 1 ของอันบาทตี้ 2 ละ กันเสร็จเมี้ยนนะครับ หันก่อ อันนี้เริ่มละ กันเสร็จเมี้ยน เสียงตรีนะครับ แล้วใน แล้วใน ตังในราชก๋านนะครับ ราช ถ้าอันนี้เปิ้นเขียนมาเป๋นราชนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วลุ่มนี่อ่านจะ หันก่อ อันนี้ก๋านนะ ราชก๋าน ถ้ามีตั๋วจะตั๋วเดียวก็ราชก๋านเนี่ยนะ อันนี้มันก็อ่านไปต๋ามนั้นนะครับ ราชก๋านนะครับ พระภูบาล พระภูบาล อ่านตรงตั๋วเลยนะ มีใจ๋ใฝ่ข้อง <laughs> อันภูบาลกับอันพญาปาลานะ อิกกะลิกใจ๋ว่า เอ๊ะ มันเป๋นจะใด <laughs> แม่เล่าความจริงมาแล้ว แล้วเป่านานา <laughs> ปะจา อันนี้ตั๋วปะนะ อ่านมันปะ แล้วก็จานะ ปะจา จุห้อง ปะจาจุห้อง หื้อมาดูงานตี้คุ้ม <laughs> เข้ามาดูงานไอ้สมโภช อันสมโภชทำขวัญ อัน <laughs> อาบน้ำมณฑา อันแม่เฒ่าและหกองค์จาย มโห มโห ตั๋วสะ ละ ตั๋วสะละ ละ ละโฮง ละโฮง หันก่อ อ่านเป๋นอัน สอ ลอลิงนะครับ หันก่อ อันมันมีไอ้ตั๋วละตังลุ่มนี่ก็ ยืมอันเป๋นตั๋วละเป๋นอักษรต่ำ ก็เลยยืมตั๋วสะนี่เป๋นอักษรสูงไป ก็เป๋นลบนะครับ ตกลบ อันนี้ก็สะลบนะครับ มโหสลบ <laughs> มโหสลบนะครับ บ่บังหีตุ้ม ตุ้ม ต๋ามแต่ผู้จักมา ต๋ามแต่ผู้จักมา อย่ากั๋วโต้ษฮ้าย ถูกต้อง ถูกต้องอาต๋า ในก๋าน ในก๋าน ในก๋านมาดา ปะจาใฝ่ฟ้า เต็มผิดบ่ไหม <laughs> ไหม บ่ไหมนี่ก็คือไม่ปรับนะ ไม่ปรับ <laughs> ปรับไหมอะ เต็มผิดบ่ไหม โต้ษมีบ่ฆ่า <laughs> โต้ษมีก็เว้นไปว่าบ่ฆ่า <laughs> ถ้าหม้อขังเนี่ย <laughs> หื้อยุ ยุตางมา ยุตางมา ผ่อพร้อม ยุก็หมายความว่า แป๋งตางหื้อมันดีๆ เข้ามา แถม 7 วัน เอาละ แถม 7 วันก็จะเอาแล้วนะ ก็แป๋งเอา เตรียม ไปเตรียม ก็จักยกย้อมนะครับ ก็จักยกย้อม ทำพิธีแล้ว ยกย้อม ทำขวัญเจ้ามาดา <laughs> เอาอันแม่เฒ่าอันพระชนนี ตังหกปี้น้องนะครับ หันก่อ เอาหกอัน หกกุมาร หกปี้น้อง หื้อมีสุขา สุขาก็มีความสุขนั่นแหละ จักผาบดา <laughs> จักผาบดา ฮดภิเษก ฮดภิเษก ฮดภิเษกเจ้า หมู่เสนา ก็ฮับใส่เกล้า อาญา อาญาไป อาญาไป ป่าวฮ้อง <laughs> หันก่อ อันตั๋วละลอลิงนี่เปิ้นเอามาก้ำอยู่เฉย <coughs> บ่ต้องไปอ่านเปิ้นนะครับ <laughs> ตั๋วหยังจ้าง ถ้าเอาละลอลิงมาก้ำนี่นะ เป๋นตั๋วก้ำนี่นะ บ่ต้องไปอ่านเปิ้น อ่านว่าป่าว บ่ใจ้เปล่านะครับ <laughs> ป่าวฮ้อง ตั๋วละนี่อ่านเป๋นตั๋วฮอ ฮอนกฮูกนะครับ หันก่อ มันเป๋นกำภาษาไทยกับภาษาล้านนามันใจ๊ร่วมกั๋นนะ ป่าวฮ้องนะ ป่าวฮ้อง พวกนน นน ตั๋วตะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วทะนะครับ พวกนนถี นนถีก็ดนตรีนั่นแหละ พวกนนถี เภรี เภรีปาดก๊อง ปาดนะครับ ปาดก๊อง เอาละ สัปปะนะครับ สัปปะเครื่อง ตั๋วกะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วคอเฉยๆ นะครับ บ่ใจ้เครื่องนะครับ เครื่องนะ สัปปะเครื่องเล่นนะ เครื่องเล่นนานา ตั้งแต่นั้นบ่หื้อห่างต๋า มโหโนรา อันนี้มันเป๋นอันไม้โก๋บาลีไหม มันบ่มี ถ้าเป๋นไม้ซัด มีไม้ซัดก็เนารานะครับ <laughs> อันนี้มันเป๋นไม้โก๋บาลีก็โนรา มโหโนรา นกรนะครับ นกร ตั๋วกะนะครับ บ่ใจ้นครนะครับ <laughs> นกร ฟ้อนเล่นนะ โอเคนะครับ ญิงซอวอน ญิงซอวอน ต๋ามจักแต่เล่น ลิเกนั้น โห่ฮ้อง <laughs> ภาษาใดก็หื้อมีพร้อม เอามา ทุกชาติทุกภาษา เอามาเลยหมดอะ พร้อม โป๋ โป๋ โป๋นะ โป๋ โป๋แก้วตั้ง มา โป๋แก้วนี่ก็คือแก้ว คือเอาอันโยนลูกเต๋า <laughs> เปิ้นว่าโยนลูกเต๋า โป๋แก้ว <laughs> โป๋แก้วตั้งยังยาย ก็คือเล่นไฮโล เล่นไพ่ เล่นอันเนี้ยนะ ตี้มันไม่ อันลูกเต๋านะ ลูกเต๋าอัน 1 2 3 4 5 6 นะ โยนลงไปปุ๊บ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  โยนกำสองลูกนะครับ มันก็จะออกมาเป๋นเลข เป๋นเลขก็ว่ากั๋นไปนะครับ ก๋านพนันนะ โป๋แก้วตั้งยังยาย ก็คือก๋านพนันนะครับ ฟ้อนม่าน ฟ้อนงิ้ว <laughs> เอามาหื้อหมด ฟ้อนม่านฟ้อนงิ้ว มองเซิง มองเซิงนี่มันเป๋นของอัน ม่านนี่พม่านะครับ ฟ้อนม่านก็ฟ้อนพม่า ฟ้อนงิ้วก็ฟ้อนไตใหญ่นะครับ มองเซิงนี่มันของอันล้านนานะครับ มองเซิง <laughs> มองเซิงเสี่ยงหลายนะครับ หันก่อ มองเซิงก็ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ หันก่อ ฟ้อนมองเซิงน่ะ หกเขมรยาย <laughs> บ่าเดี่ยวมีไปหกเขมรยาย วิ่ง <laughs> พัดผาย มีสะปะเนี่ย พัดสะปะ พัดผาย พัดผายอัน วิ่ง วิ่ง พัดผายวิ่ง วิ่งเต้นนะ วิ่งเต้น วิ่งเต้นนะครับ ลื่นเรือ เอาเรือดีกว่านะครับ ลื่นเรือเป๋นลำ <laughs> ลื่นเรือเป๋นลำ <laughs> ก๋ำงู ไม่ใช่กำนะครับ ก๋ำงู <laughs> เห่าเล่น <laughs> อันนี้ตั๋วกะเนี่ยเราอ่านเป๋นตั๋วอันเสียงจัตวาเป๋นก๋ำนะครับ ถ้าเป๋นตั๋วกะก็กำนะครับ โอเคนะครับ ก๋ำงูเห่าเล่น พ่องจดขะเบน <laughs> จดขะเบน <laughs> เก็ดม้ามนะ จดขะเบน <laughs> เก๋ณฑ์ไว้ นั่นเห็นไหม เก๋ณฑ์ไว้ จดขะเบนนะ ก็เอาอันผ้าขาวม้านะ เก๋ณฑ์ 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 มัดมาตรงนั้นขึ้นไว้ เล่นก๋า เล่นก๋า <laughs> เอาละ ต่อไปแถมหน้านะครับ เล่นก๋าจับนะครับ เล่นก๋าจับ หลักงูลงต้น เล่นก๋าจับหลักนะครับ เล่นก๋าจับหลัก งูลงต้นไม้นะครับ งูลงต้นไม้ <laughs> เลี้ยวลงต้นไม้ พ่องจกเวียน เวียนไส้ มันเวียนน่ะ เวียนไส้ มันไม้เยาะนะครับ เป๋นไม้เยาะ ไม้ซัดนี่เมาแล้ว พ่องจกเวียนไส้ในพุง <laughs> ในพุง ในขี้ปุ๋ม ในพุง พุงนะมันเป๋นเสียงไทยนะ พุง เออ เอาละ มันผสมกั๋นนะครับ เจื้อกหนังเขิงไว้ เออ เจื้อกหนังเขิงไว้ ไม่เจื้อกหนังเลยนะ สมัยนั้น <laughs> เข่งดี <coughs> สวัสดีครับ เข่งดีนะ เข่งดี เข่งดีก็มันตึงอะ ตึงอะ เข่งดี เอาตึงๆ อะ เข่งดี ดึงจ๋นตึงอะ เด่นจ๋นตึง เข่ง เข่งตึง เข่งตึง เข่งดี สุดสูง หาบเปียด หาบบุง เปียดใช่ไหม เปียดก็คืออัน เป๋นบุง เป๋นบุงตี้มันมีสายห้อย สายห้อยแล้วก็เอาไม้คาน เอาไม้คานไปสอดหาบทั้งสองข้างนะ มันเปียดเนี่ยก็มันต้องมีสองอัน ทั้งหน้าทั้งหลังอะ หาบไป ใช่ไหม หาบมันจะมีอัน หาบเปียด <laughs> เปียดก็คือบุงนั่นแหละ อันเดียวกั๋นนะ แต่มันมีสายห้อย บุงนี่มันก็บ่มีสายห้อยเนาะ อาจจะบ่มีสายห้อย หาบเปียด หาบบุง <laughs> หาบบุงด้วยมา มันก็คือเปียดกับบุงนะ อันเดียวกั๋น หางยูง หางยูงฟ้อน เออ ฟ้อน หางยูงฟ้อนพ่าย <laughs> ไต่เจื้อก ไต่เจื้อกหนัง โอ้ ก๋านละเล่นมีนัก ไต่เจื้อกหนัง ฟ้อนไปด้วย ด้วย ด้วยนะครับ ด้วย ฟ้อนไปด้วย ด้วยนะครับ หันก่อ เหมือนเตียวดินลุ่มปื๊นนะครับ หันก่อ เป๋นมหาปาง <laughs> ยิ่งใหญ่ขนาด เป๋นมหาปางเนี่ย เป๋นงานใหญ่นะครับ เป๋นมหาปาง มี่นั้นคึกคื้นนะครับ หันก่อ คึกคื้น อันตั้งแต่โบราณนะ ไม้กือ ไม้กือเปิ้นใจ๊ฮ่วมกั๋นนะครับ ไม้กือ เปิ้นใจ๊ฮ่วมกั๋นนะครับ ไม้กือมันก็คึกคื้นนะครับ หันก่อ บ่หื้อขาดเอื้อน บ่หื้อขาดเอื้อน ขาดเอื้อนเวลา บ่หื้อมัน <laughs> โอ้ บ่หื้อได้หายใจ๋กั๋นแล้วว่า บ่ เล่นกั๋นไปจิกๆ แล้วเจิญเจื้อง แล้วเจิญเจื้อง แล้วเจิญเจื้องจ๊านนะครับ เจิญอันแม่เฒ่า อันเป๋นมาต๋า หื้ออันพระชนนีมา ขึ้นสู่พลับพลา เขาไปนั่งบนพลับพลา หอสูงผ่อหน้า ผ่อนะก็ผ่อ มากอยผ่อ อันกำมารน้อยนะ มันจะมาเมื่อใด มา หมู่ปะจา <laughs> หมู่ปะจา เดินมาเป๋นต้า เดินมาเป๋นต้า เข้าตะ อันนี้ อันตะวานะครับ ตะวาลา <laughs> อ่านเป๋นตะวาลา หรือตวาลานะครับ <laughs> อ่านก็ได้ มันกำกวมนะครับ อ่านเป๋นสองกำ เพราะมันบ่เอาสามกำเนาะ เข้าตะวาลานะ ตะวาลาก็ประตู๋นั่นแหละ ตะวาลา ตะวาลา ล้อมนาน <laughs> คือคนมาเข้าฮูเดียวนั่นนะ ห้อมเดียวฮูเดียว จะออกก็ออกฮูนะ ห้อมฮูเดียวนั่นนะ ตางออกตางเข้า <laughs> เอาละ วางแผน อันพญาปาลาเปิ้นวางแผนแล้ว เอาละ เฮาไปกอยก่อนนะ ค่อยมา เอาอันตี้แป๋ไว้ก่อนนะครับ หันก่อ อันตี้แป๋ไว้ มันเป๋นอันสำเนียงอันภาษาปริวรรตล้านนานะ สำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ กำตี้มีจุดนี่หื้ออ่านออกเป๋นเสียงโทเมืองนะครับ หันก่อ ไห้ หื้อ ได้ หื้อ อย่างเงี้ยนะครับ หันก่อ ถ้ามันเป๋นนั้น ถ้าบ่มีจุดนี่มันต้องอ่านเป๋นภาษาไทยอย่างเดียว ให้ ให้ มีจุดเนี่ย ได้ ได้ หันก่อ อันถ้ามีจุดนี่มันต้องอ่านเป๋นเสียงโทเมือง ได้ สำเนียงแต่อันไตยวนเปิ้นเป๋นอย่างนั้นนะครับ เอาละ อันอื่นก็อ่านไปต๋ามภาษาไทยเปิ้นสะกดได้นะ โอเคนะครับ ให้พวกเสนาจัดแจงเฮ่งฮัด ตี้จักม่วนเล่นดูงาน โอ้ ออกมาสั่งอันอำมาตย์เสนาอำมาตย์แล้วนะครับ บอกหื้อมันวางแผน <laughs> เอาไปจัดงาน หื้อได้ล้อมตับ ตี้ในสัณฐาน พวกดูงานเมื่อจักออกเข้า หื้อมีจ้องเดียว อย่าหื้อต้อง เต้า หลายต๋ำบล ปันยับ ปันยับนะครับ ปันยับ หื้อแป๋งพับพา มาดากอยฮับ เกิดผ่อผู้คนมา สะเพาะตี้นั้น อย่าหื้อห่างต๋า ตี้มรคา คนเดินออกเข้า อามาตย์หัสสา ฮับอาชญาเจ้า หีบลงมาเฮ่งหัด ต๋ามอาชญาบ่หื้อแผกปัด จักเฮ่งได้ตำงาน กั๋นเสร็จเมียนแล้ว ในราชก๋าน พระผู้บานมีใจ๋ใฝ่ข้อง แล้วเป่านานา ประจาจุห้อง หื้อมาดูงานตี้คุ้ม มโหสรพบ่บังหีตุ้ม ต๋ามแต่ผู้จักมา อย่ากลัวโต้ษฮ้าย ถูกต้องอาตา ในก๋านมาดา ประจาใฝ่ฟ้า เต็มผิดบ่ไหม โต้ษมีบ่ค้าง หื้อยุต่างมาผ่อพร้อม แถม 7 วันก็จักยกยอม ทำขวัญเจ้ามาดา ตังหกปี้น้อง หื้อมีสุขขา จักผาบดา ฮดภิเษกเจ้า หมู่เสนาก็ฮับใส่เก๊า อาญาไปป่าวฮ้อง พวกนนที เภรีปาดกอง สัปปะเครื่องเล่นนานา ตั้งแต่นั้น บ่หื้อห่างต๋า มโหโนรา นครฟ้อนเล่น ญิงสวรรค์ต๋ามจักแต่เล่น ลิเกนั้นโห่ฮ้อง ภาษาใดก็หื้อมีพร้อม โปแก้วตั้งยังย้าย ฟ้อนม่านฟ้อนงิ้ว มองเซิงเสียงหลาย หกเขมรย้าย พัดผาย พัดผายวิ่งเต้น ลื่นเรือเป๋นลำ กำงูเห่าเล่น พ่องจดขเบนเก๋ณฑ์ไว้ เล่นกาจับหลัก งูลงต้นไม้ พ่องจกเหวียนไส้ในพุง เจื้อกหนังเขิงไว้ เข่งดีสุดสูง หาเปียดหาบุ้ง หางยุงฟ้อนพาย ไต่เจื้อกหนัง ฟ้อนไปด้วยด้วย เหมือนเตียวดินลุ่มปื๊น เป๋นมหาปาง มีนั้นคึกคืน บ่หื้อขาดเอื้อนเวลา แล้วเจิญเจื้องจาน อันเป๋นมาต๋า คืนสู่พับพา หอสูงผ่อหน้า หมู่ประจาเดินมาเป๋นตาง เข้าตะวาลาล้อมนั้น เข้าตะวาลาล้อมนั้นแลนายเฮย พญาละปาลาเปิ้น ฮู้แม่อัน ฮู้จักแม่เปิ้นอัน <laughs> ว่า เออ มันมีแถมกุมารนึ่ง หลานฮักนะ เอามาปาแม่มา ก็เลย พญาปาลาก็เลยวางแผนนะครับ <laughs> เออ เอาละ เรื่องราวมันจะเป๋นอย่างใดก็เฮาก็ไปต่อต๋อนหน้านะ คงจะฮู้เรื่องกั๋นแล้วนะครับ หันก่อ มันจะเป๋นอย่างใดนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ